ผมกำนันตำบลทัพราชนะครับขอยืนยันว่าคุณลุงเซือนเนี่ย เป็นผู้นำอชตำบลทัพราช ถึงจะเป็นมาไม่นานนะครับ แต่ถามว่าตำนานท่านเรื่องการทำงานนะครับ เรื่องการช่วยเหลือสังคมครับไม่ว่าจะเป็นงานด้านต่างๆ ของชุมชนของตำบลแม้แต่อำเภอ ก็ถือว่าท่านช่วยงานได้ระดับ หนึ่งและสิ่งสำคัญ ถึงท่านจะเพิ่งเข้าทำงานแต่ถามว่าการทำงานมาท่านเป็นเหมือนกับผู้นำอชคนที่สองของตำบลทัพราช สำหรับผู้ชายนะครับ ซึ่งถือว่าท่านนั้น ทำงานร่วมกับ คุณลุง บุญมีสมน้อยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นท่านก็ทำงาน ร่วมกันทั้งสอง คนนะครับ ซึ่งได้รับ กระบวนการในการเป็นเหมือนกับการร่วมด้วยช่วยกัน แต่ถึงเวลาคุณลุงบุญมีสมน้อยเนี่ย ไม่ว่าท่าน หมดไฟครับ แต่ท่านอายุมากแล้ว ก็จึง มองเห็นความสำคัญแล้วก็ทาง คณะทำงานคณะกรรมการครับผู้นำก็ได้มองเห็นความสำคัญกับคุณลุงเสรือนเนี่ยได้ พูดง่ายๆว่าคัดเลือกคัดสรรคนดีคนหนึ่งของ ผู้นำอชชายตำบลทัพราชขึ้นมาทำงานแทน คุณลุง บุญมีสมน้อย ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับของตำบลทัพราชที่ได้ ให้กับ คุณลุงส่วนการทำงานนะครับในด้านเรื่อง ต่างๆในชุมชนนะครับการช่วยเหลือสังคม การดูแลชุมชนต่างๆนะครับ พูดถึงได้เลยว่าการันตีได้ว่าคุณลุงคนนี้นะครับเหมาะสม ด้วยประการทั้งปวงในการเป็นผู้นำอช ระดับตำบลของ ผู้ชายตำบลทัพราชครับ